ถ้าโลกนี้ไม่มีคุณครูที่ร้ายกาจแล้วเราจะรู้ได้ยังไงกันล่ะว่าครูคนไหนเป็นครูที่แสนดี มาดูเรื่องราวตลกๆเฮฮาเกี่ยวกับคุณครูแสนดีกับคุณครูที่ร้ายกาจในวิดีโอใหม่ของเรากันเถอะ เร็วเข้าทุกคน ตอนนี้เราอยู่ภาคเหนือของป่า เราต้องเดินอีก1.5 กิโลเมตร ตามมาเร็วเข้าตามมาเร็ว อ๋อฮะถึงแล้วละนี่คือที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการตั้งแคมป์ของเรา หัดใช้แผนที่กันได้แล้วนะนักเรียน ใครจำเป็นต้องใช้กระดาษโบราณโบราณแบบนี้กันเล่า ทำอะไรของคุณน่ะคุณครูจอห์นสัน สมาร์ทโฟนทุกๆเครื่องมีแผนที่นำทางมานานนับหลายปีกันเล่าเราจะไปหาที่ที่ดีกว่านี้กันอ๋อแผนที่ของฉัน เอ้ยที่นี่ไม่มีสัญญาณแฮะ โอ๊ะมีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ช่วยด้วย นี่ใช่ที่ตั้งแคมป์ของเราหรือเปล่านะ เอาแล้วทุกๆคนอยู่ที่ไหนกันหมดแล้วเนี่ยเอ๊ะฉันเคยมาตรงนี้ไปแล้วนี่นาเราจะทำยังไงกันดี เฮลโล นั่นเสียงของคุณครูไว้นี่นาคุณครูที่ใจดีและแสนดีจะไม่ยอมปล่อยให้นักเรียนเผชิญหน้ากับปัญหาหรอกนะ ดูดูเจ้าปลาที่น่ารักนี่สิปลาที่เติบโตเต็มวัยควรจะได้รับอาหารวันละ2 ครั้งเชียวนะเราไปกันต่อดีกว่า และนี่ก็คือปลาพันธุ์โปรดของครูเลยนะ โอ้โหว้าว นักเรียนทุกๆคนชอบวิชาที่ครูแสนดีสอนเพราะเขามักพยายามทำให้นักเรียนประทับใจอยู่เสมอ โอ้ว้าวน่าสนใจจัง ครูที่ไม่ดีไม่ต้องการความรักจากนักเรียนหรอกนะ เขาต้องการความรักจากเงินเท่านั้น อย่าลืมจ่ายค่าดูด้วยนะ ฮะนี่คุณครูเขาพูดจริงเหรอก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าปลามันไม่ได้ขยับซะด้วยซ้ำนะคะ อ๋อก็ได้ค่ะแค่คุณครูไม่ให้เอฟกับหนูก็พอโอเคไหมคะ นี่พวกเธอมีปัญหาเหรอฮะ ผ่อนคลาย สูดหายใจเข้าลึกๆทำให้จิตใจว่างเปล่า สัมผัสพลังงานที่ธรรมชาติมอบให้ อะไรกันเนี่ยจอห์นสันอีกแล้วหรือเฮ้พวกเนิร์ดมาเต้นรำกันดีกว่า ใจเย็นๆไว้เด็กๆทำสมาธิต่อไป เยี่ยมมากเยี่ยมมากมาทันเวลาพอดีพอดีเป๊ะเลย และนี่สำหรับเจส และนี่สำหรับไมอานะ คุณครูที่แสนดีมักจะห่วงใยนักเรียนเสมอและชอบเซอร์ไพรส์พวกเขาเป็นบางครั้งบางคราว สวัสดีค่ะครูไว้นั่นอะไรน่ะครูให้พวกเธอแหละดูออก เตรียมตัวเรียนหนังสือกันได้แล้ววันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอาหารที่มีเอกลักษณ์ที่สุดในโลกกันนะ คุณครูที่นิสัยไม่ดีน่ะจะสนใจแต่กระเพาะของตัวเองเท่านั้น โอ้มีบางอย่างอยู่ในนี้ด้วย ไหนดูสิ สวัสดีจ้าเจ้าขนมที่แสนอร่อยของฉัน นี่มันเรื่องอะไรกันใครเป็นคนทำกันน่ะฮะ คุณครูจอห์นสันนี่นาตื่นครับตื่นเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ยฮะ กินมันฝรั่งทอดหน่อยไหมนี่คุณกินขนมนักเรียนอย่างนั้นเหรอ ใช่ผมกินเองแหละแล้วไงล่ะเดี๋ยวนักเรียนก็ซื้อมาใหม่เองล่ะนะคุณนี่มัน เป็นคุณครูที่แย่จริงๆ รอเดี๋ยวแมรี่ครูได้ยินเสียงผึ้ง ตรงนั้นมีรังผึ้งอยู่ห้ามเข้าไปใกล้มันเด็ดขาดนะเพราะว่าผึ้งป่านะมันอันตรายมากๆงั้นเราก็จะไปทางอื่นกันโอเคไหม และแล้วก็ได้เวลากินของว่างแล้วล่ะ ไม่เลวเลยนะเนี่ย ครูจอห์นสันกำลังกินแพนเค้กที่ดูน่าอร่อยจังครูครับผมขอสักคำได้ไหมครับจะบ้าหรือไงฮะไปให้ไกลๆเลยนะไป โอ้โอเดี๋ยวก่อน ฉันเห็นรังผึ้งอยู่ในป่าไปไปเอาน้ำผึ้งสดๆมาให้ครูกินหน่อยสิ ก็ได้ครับบางทีคุณครูอาจจะให้ฉันกินอาหารก็ได้นะ ว่าแต่จะเอื้อมถึงได้ยังไงกันล่ะเนี่ยเอาละเอาละลองกระโดดดูแล้วกันอีกทีนึงอีกทีนึงอึ๊บ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บชะมัดเลย ช่วยด้วยครับคุณครูจอห์นสันผมโดนผึ้งต่อยอ่ะมีผึ้งเยอะแยะมากมายเลยโอ้โห นั่นน้ำผึ้งนี่นะ อยู่นิ่งๆอย่าขยับสิแบบนี้แหละ perfect เลย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการทำแผนที่เบื้องต้นนะ ในส่วนนี้เราก็จะเรียนทุกอย่างเกี่ยวกับแผนที่ หลังจากนั้นเราก็จะเรียนวิธีใช้มัน โถโถโถน่าสงสารจัง เธอจะต้องเหนื่อยมากแน่ๆเลยเนาะ เราอย่าปลุกเธอเลย เธอควรจะได้พักผ่อน ได้ค่ะ คุณครู ค่อยดีขึ้นหน่อย ครูแน่ใจว่าเธอจะได้รับบทเรียนนะ นุ่มนิ่มดีจัง มามะ เรามาเรียนกันต่อดีกว่าเนาะ <laughs> คุณครูใจดีชะมัดเลยอ่ะ เงียบๆกันหน่อย ครูจอห์นสันคะ นี่คุณทำอะไรน่ะ เธอควรจะรู้ว่าถ้าหลับในชั่วโมงของฉันแล้วมันจะเป็นยังไง ตื่นได้แล้ว ไปที่กระดานเดี๋ยวนี้เลย ค่ะ คุณครู แต่ว่าไม่อา <laughs> พวกที่ติดตามฉันบนโซเชียลเน็ตเวิร์กจะต้องได้เห็นมัน หนูพูดต่อได้ยังคะกะโหลกศีรษะของมนุษย์ประกอบด้วย แบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะคุณครู หยุดเถอะค่ะ ทำไมคุณครูถึงหัวเราะเยาะเราล่ะ มีอะไรกันหน้า เอ๊ะเอ๊ะหน้าผากฉันเหรอ ว้าย ตายแล้ว โอ้ย ตลกชะมัดเลย โถแมรี่ แค่ทำเงียบๆตามน้ำไปมันยากนักหรือไงฮะ หนูก็แค่สงสารไมอานี่คะ เอาละจ้ะเด็กๆ ถ้าพวกเธอหิวและอาหารดันหมดแล้วแล้วก็ พวกเธอสามารถหาอะไรที่มันอร่อยๆในป่านี้ได้ง่ายๆเลยนะ ก็อย่างเช่นแมลงปีกแข็งนี้ยังไงล่ะ อีฮีบูแหละน่าขยะแขยงชะมัด ยำยำ อร่อยจัง โอ้โอ้หนอนโปรตีนล้วนๆเลยนะเนี่ย อ่ะ ลองดูสิ กินมันฝรั่งทอดสักหน่อยไหม ถึงพวกนักเรียนจะรักครูที่แสนดีมากแค่ไหน แต่บางครั้งพวกเธอก็เลือกคุณครูที่ร้ายกาจอยู่ดี เขียนชื่อตรงนี้ แล้วก็ลงมือกันได้ เริ่มกันได้เลยนะ ฉันไม่รู้อะไรเลยสักนิด เอ็นที่จะต้องช่วยสักหน่อยแล้ว จริงด้วย ขอบคุณค่ะ คุณครูที่แสนดีจะช่วยนักเรียนทำข้อสอบที่มันยากๆได้เสมอ อ้อรู้แล้วค่ะ ข้อต่อไปอะไรนะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ขืนเป็นแบบนี้คงสอบไม่ผ่านกันแน่ๆเลย โอ้ว้าวโพยนี่นา เย้ ในทางตรงกันข้ามคุณครูที่ร้ายกาจจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้นักเรียนตัวเองสอบตกให้ได้อ้าวลงมือทำกันได้ หูยมีข้อสอบเยอะแยะมากมายเลยอะแต่ว่าเรายังไม่ได้เรียนหัวข้อนี้กันเลยนะใช่ปะ มึนตึ๊บไม่เข้าใจเลยสักอย่างไม่อาฉันว่าข้อ3มันมีคำถาม2อันด้วยแหละ เงียบๆนะ ได้เวลาแล้ว นี่ฉันมีโพยด้วยล่ะ นั่นอะไรนะฮะฝันไปเถอะ อ๋อไม่นะไม่ ฉันไม่ได้อนุญาตให้โกงซะหน่อย ว้าวแบบนี้เขายังชั่วหน่อยเงียบนะ เขาทรมานเราชัดๆเลยอะ ว่าแต่พวกคุณชอบใครมากกว่ากันเหรอคุณครูที่แสนดีหรือว่าคุณครูที่ร้ายกาจกันละจ๊ะบอกให้เรารู้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะแล้วพวกคุณชอบวิดีโอของเรากันหรือเปล่าถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย